ประกาศจากทำเนียบเขียว
เขียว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 
ขอย้ำเจตนารมณ์ของพลเมือง AIS ห้า จี Green Citizen ที่จะพาพวกเราไปสู่อนาคตอันเขียวขจี
พวกเราอยู่บนเครือข่ายที่ดีที่สุดที่ชื่อว่า AIS ห้า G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 
พอ
ใครที่ยังใช้แพ็ค สี่จี ได้เวลาอัพเป็น ห้าจี เพื่อเป็น AIS ห้า จี Green Citizen
ส่วนใครที่ยังไม่ได้ใช้ AIS ห้า จี ย้ายค่ายตอนนี้ยังทันนะ
ขอแจ้งสิทธิประโยชน์ของพวกเราชาว AIS ห้า จี Green Citizen สามารถใช้งาน ห้าจี โหมดพิเศษได้ทุกโอกาส
เจอคนแน่นแย่งสัญญาณก้าววงเขียวได้สบาย ด้วยเน็ตแรงชัดกว่าจาก ห้าจี Boost Mode
เกมเมอร์ลงแรงล่าเม็ดเขียวแบบ ping ต่ำต้อง game mode
หรือจะไลฟ์ยาวๆบ้านเขียวหรือบ้านไหนๆ
เน็ตก็เสถียรไม่สะดุดด้วย Live Mode
พร้อมยกระดับประสบการณ์ความบันเทิงได้สุดกว่าใคร
เพราะเราเปิดไฟเขียวให้คุณแลกตั๋วหนังฟรีทุกเดือน
ใครชอบดูผ่านแอปก็คุ้มสุด
ๆจะดูปีศาจเขียว ดูฮีโร่เขียว ดูสนามบอลเขียวๆก็มีครบ
เปลี่ยน AIS Point เป็นความพิเศษมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นพาสต้าเส้นเขียว
ไอติมเขียว
สติ๊กเกอร์แอปเขียว หรือสวนสัตว์เขาเขียว
ก็แลกส่วนลดได้
พลเมือง AIS ห้า จี Green Citizen มีจุดรวมพลให้คนทุกแนว
ไม่ว่าจะเป็นแก๊งติดแกรม
แก๊งติดเกม
แก๊งติดแอค
แก๊งติดฝน แค่ชอบอะไรเหมือนกัน จะเปิดตี้แบบตัวตัวหรือรวมแก๊งออนไลน์ก็ทำได้
มีให้ชูสทุกอย่างที่ใช่ ทั้งความเร็วแรง ความบันเทิง
สิทธิพิเศษเพื่อพลเมืองทุกแนว
AIS ห้า จี Green Citizen